จากการเปิดงาน แต่ว่าตอนนี้นะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนั่งที่เก้าอี้ด้านหน้าเวทีให้เต็มก่อน หลังจากที่เก้าอี้ด้านหน้าเวที
ตัดหลังไม่ตัดหลัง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 
ตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีครับ นายอำเภอธัญบุรีครับ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองบึง
ที่โหลุงป้าปู่ย่าหลานม่า The Festival โอ้โห เมื่อสักครู่นี้
ว้าวทีเดียวนะครับคุณน้าถา
แอบนิดนึงดู
คุณเสริมศักดิ์ พงษ์พานิช Minister for Tourism and Sports ได้แก่ ไจกาประเทศไทย ในนามของไจกาประเทศไทย ผมขอกล่าวคำทักทายทุกท่าน
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ท่านผู้ว่าการจังหวัด สองห้าหกเจ็ด ภายใต้ชื่องานลุงป้า ปู่ย่า หลานม่า
บุรี ท่านนายกเทศมนตรีเมืองบึงยี่โถ ท่านนายกสมชายนะครับท่านนายก ท่านผู้มีเกียรติ และผู้เข้าร่วมงานวันนี้ทุกๆท่านครับ นะครับสำหรับ ญาติ นะครับผู้ สูงวัยนะครับสำหรับผู้สูงวัยที่มีคุณค่าในวันนี้นะครับก่อนอื่นต้องขอชมเชย ว่าเทศบาลบึงยี่
สี่สามสองหนึ่ง
ภาพแห่งความประทับใจได้เกิดขึ้นแล้วนะครับคุณน้าถาสำหรับงานอันมีสีสันและสนุกสนานในวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะแน่นอนเลยค่ะว่าอย่างที่ท่าน
ขอเรียนเชิญภาคีเครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่อยู่ในลักษณะของการบริหารจัดการด้านผู้สูงอายุกับเทศบาลเมืองยี่โถทางด้าน
สังคมในปัจจุบันได้ด้วย
ใช่ครับซึ่งเป็นวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของท่านนายกเทศมนตรีเมืองยี่โถครับที่ได้ร่วมมีภาคีเครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้อง
โอกาสผู้ยากไร้ซึ่งเราได้เงินมาบริจาคนี้นะคะในตู้เราก็จะนำมาซื้อ จัดถุงยังชีพนะคะดูแลประชาชน
หายดีแล้วครับพ่อ
ทุกท่านสามารถรับชมได้ที่บูธกิจกรรมในโซนแรกตรงนี้ครับ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็แน่นอนเลยว่าตรงนี้น่าสนใจมากๆนะคะไม่ว่านะคะตรงนี้ก็จะเป็นข้าวของตั้งแต่สมัยก่อนๆนะคะที่ใช้มาตั้งแต่รุ่นแบบโอ้โห นานมากนะคะซึ่งหลายท่านที่อาจจะไม่ทราบว่าเมื่อก่อนเราใช้เครื่องมือ
มิติหนึ่งให้เกิดขึ้นแก่ ลุงป้าปู่ย่าหลานม่าทุกท่านนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งนะคะเราจัดอยู่ที่หอประชุม บี จี Hall นั่นเองนะคะ